คราวนี้เรามาเริ่มลงมือทำและดูส่วนผสมของขนมกล้วยพื้นบ้านกันนะคะ ว่าเรามีส่วนผสมอะไรกันมั่งนะคะ สิ่งแรกก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกงอมเราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มะพร้าวทึ่นทึกกลางอ่อนกลางแก่ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เกลือ หัวกะทิ แป้งมัน แป้งท้าวยายม่อม แป้งข้าวเจ้านะคะ ส่วนผสมของเราก็มีแค่นี้นะคะ คราวนี้เรามาลงมือผสมแป้งทำขนมกล้วยกันเลยนะคะ สิ่งแรกเราก็เอากล้วยเรามาหั่นก่อนนะคะ จะได้ขยำง่ายนะคะ เราปอกเปลือกกล้วยเราเอาเยื่อกล้วยข้างๆออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงมือบดกันนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องบดให้ละเอียด เราให้มีเป็นชิ้นๆมั่งเวลากัดกินจะได้ รู้รสชาติของกล้วยนะคะ คราวนี้เราบดละเอียดแล้วเราก็จะผสมแป้งลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยแป้งข้าวเจ้า แป้งท้าวยายม่อม แป้งมัน ผสมน้ำตาลกับหัวกะทิเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บ เกลือ เราก็ผสมคลุกเคล้าให้น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำตาลมากรองหนึ่งครั้งนะคะเผื่อเศษเผื่ออะไรติดมานะคะ เสร็จแล้วกะทิที่กรองเสร็จเราเอามาผสมแป้งเทผสมแป้งเลยนะคะ แล้วใส่มะพร้าวทึ่นทึกที่ขูดมือแมวลงไปนะคะ ผสมเสร็จแล้วเรามาลงมือห่อกันเลยนะคะ ห่อใหญ่ห่อเล็กก็แล้วแต่เป็นเพื่อนนะคะ เราก็จะวางมะพร้าวขูดโรยหน้าสักชิ้นหนึ่ง เราก็พับเข้ามาหากันธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วก็พับมาเลยทั้งสองฝั่งนะคะ นี่นะคะ พับเข้ามาธรรมดาแบบนี้นะคะ นะคะ เราก็จะห่อของเราไปเรื่อยๆ จนหมดแป้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ เราตั้งหม้อน้ำเดือดไว้รอนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยกขนมของเราขึ้นนึ่งเลยนะคะ เราจะใช้เวลานึ่ง 10-15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะคะ คราวนี้ขนมของเราก็ได้เวลานะคะ เราก็เตรียมยกลง เราปล่อยให้เขาเย็นเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ
คราวนี้เราก็แกะดูขนมของเรากันนะคะ ขนมเราเย็นเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าทานมาก รับรองเมนูนี้ชัวร์นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ เผื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆ อะไรมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ เมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ จะไปกินขนมก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอคลิปหน้าค่ะ